ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเจอกันอีกแล้วสำหรับ Mhahao on TV ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ รอบนี้เราได้มาเจอกำแพงเพชรนะครับสำหรับเชียงใหม่ เมื่อวานอาจจะเป็นข่าวร้ายเล็กน้อยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ ชัยนาท เก็บ3แต้มไม่ได้นะครับชัยนาท 1-0 ชนะเชียงราย ซึ่งเป็นข่าวร้ายเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เชียงใหม่เราต้องมาเก็บ3แต้มแน่นอนครับผม
เดี๋ยวมีสัมภาษณ์ว่าที่มาเนี่ยเตรียมตัวอย่างห้องครับก่อนมาเนี่ยเตรียมตัวอย่างห้อง
อันนี้
เฉพาะพบหินเหล็กไฟคนเดียวเตรียมตัวอย่างห้อง
เตรียมตัวครับอย่างแรกก็ต้องร่างกาย เพราะต้องเอาแหงเชียร์ไปเชียร์เชียงใหม่เต็มสีของเรา
จะบอกอะไรที่เป็นร่างกายแล้วเนาะวันนี้ใส่เสื้อสีอย่างมาเสื้อ
วันนี้ใส่เสื้อสีน้ำเงินแน่นอนครับ
สีน้ำเงิน
แต่แน่นอนครับวันนี้ในสนามผมอาจจะต้องเปลี่ยนชุด มีชุดเปลี่ยนแน่นอนครับ
เสื้อสีน้ำเงิน เสื้อในสียัง
อันนี้ขอเป็นข้อมูลทางราชการด้วยก่อนความลับทางราชการ
ต่อไป ข้อมูลลับเปิดเผยมาได้
ครับผม
ติ่งแมนเพิ่งได้มาเชียร์นั่นนี้จะห่างหายไปทีไปเมิน เพราะเพิ่งได้ผ้าพันคอมามีคนมาขายถูกเงื้อ ถึงแม้จะเป็นของมือสองเป็นแฟนมือสอง แต่คุณภาพคงเดิมเป็นของที่มีเนื้อเน่าครับ
ครับ
ติ่งแมน CMC เมทัลลิก้าเฮเว่
โอเค
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงจังหวัดตากแล้วครับผม สำหรับตอนนี้นะครับก็ตามพักผ่อนตามอิริยาบถของแฟนบอลนะครับแฟนบอลก็ทำการรับประทานอาหาร มาอีกแล้วครับตอนนี้ มากันเต็มเปี่ยมครับสำหรับแฟนบอล อุ่นหนาฝาคั่งครับไม่ใช่แค่เท่านี้นะครับ
มัวแต่เชียร์บอลโดนสวมเขา
ยังมี ยังมีตามมาอีกแน่นอนครับผม ขับรถส่วนตัวก็มีครับอาจคิดว่าวันนี้อาจจะเป็นครบ100นะครับตอนนี้กองเชียร์ของเชียงใหม่เราจะมาเจอกำแพงเพชรแน่นอนครับตอนนี้พักกินข้าวตามที่ได้เห็นนะครับลองดูบรรยากาศรอบข้างดูครับ ครับเดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปหมู่นะครับเป็นรูปครึ่งวงกลมจัดขบวนนะครับใช่ปะ ตอนนี้ก็รอท่านประธานสโมสรแล้วก็แฟนบอลกินข้าวกันให้อิ่มก่อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวยังไงก็เจอในบรรยากาศการเชียร์ต่อไปครับผม ครับผมสำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นการถ่ายรูปหมู่ของแฟนบอลเชียงใหม่ FC นะครับ อย่างที่ได้เห็นภาพนะครับตามบรรยากาศนะครับ ก็มีการถ่ายรูปหมู่นะครับกับทางพ่อเลี้ยงบอลพันนะครับตอนนี้ ก็ถ้าเกิดถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินทางไปทางกำแพงเพชรแน่นอนครับ ยังไงแล้วติดตามดูบรรยากาศการเชียร์ของเรานะครับของ Mhahao ไปตอนให้อีกทีนะครับยังไงก็เจอกันใหม่ใน Mhahao on TV อีกครั้งหนึ่งครับผม
ไอ้ติง บอกไฟเนาะไอ้ติงเนาะ
สวัสดีครับสำหรับตอนนี้นะครับ ก็มาถึงคิวการเตะฟุตบอลแฟนคลับกันนะครับสำหรับกลุ่ม Mhahao ไปตองแข้งและก็
ตอนนั้น
กลุ่มแฟนเชียร์ของกำแพงเพชรนะครับ
ว่าตอนนั้นเริ่มเมาแล้ว
ลองมาดูการอุ่นเครื่องกลายเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับว่าแฟนคลับเชียงใหม่ของเรา
ใช่เมาแล้วครับตอนนั้นเมาแล้ว ครับผมขอให้ชนะครับพี่โต้ขอบคุณครับผมครับ
จะโชว์ฝีเท้า เหมือนเชียงใหม่ FC หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผมครับ ครับผม
พอแล้ว
แซวไปเล่นเลยเว้ย
ไป หลังเข้าครับ
ตัดเลย
Hey, I'm your life. I'm the one who takes you there.
ทำดีแล้ว
วันนี้เรา ชนะ 3-0 ครับ เอ้ย 2-0 2-0 2-0 แต่ก็โอเคฮะ
สอง
เป็นเกมที่ยากลำบาก เป็นกองเชียร์ที่อึดอัด ไอติงแมน
รีบๆนะครับรีบรีบจบครับ
ตั้งแต่ผมดูมานะ กระชับพื้นที่เนาะ ผมไม่เคยเมาเหล้าเลยแมตช์นี้แมตช์เดียว
ที่มันคือเมาอีก
ผมไม่เคยเมาเหล้าขนาดนี้ที่ผมต้องยุบไปกักคันอ่ะ แต่ผมคิดว่าเนี่ยฮอเชียร์ด้วยความ happy ผมมาคนเดียวตลอด ตั้งแต่ปี 2004 จนถึงปีนี้ผมก็มาคนเดียวตลอด
นี่คือตาแฮม ตาแฮม วันนี้นะครับ เขาตั้งรับ
จบเลยครับ
วันนี้นะครับ เขาตั้งรับทางแม่ ถึงแม้ว่าเขาอยู่ในบ้าน เขาตั้งรับกับเฮา แต่ก็โอเค2-0ถึงแม้เกมยากลำบากเขาทำได้ โอเคครับ
เชียงใหม่ FC สุดยอด
ติงแมนแฟน
ขอบคุณฟุกด้วยก่อน
ติงแมนแฟนน้องเอ๋ ตูลายผู้ชายหลาย
ขอบคุณฟุก ติงแมนแฟนเอกจริงละ ขอบคุณฟุกด้วยนะฟุกเป็นชาวกำแพงเพชรเนี่ย ขับรถจากที่เนี่ยไปดูเชียงใหม่ FC
เออ ขอบคุณฟุกตัวเอง
ฟุกขอบคุณฟุกมากเลย
ครับ
ขอบคุณฟุกตัวเอง
ไอ้ฟุกถ้ามึงดูอยู่นะกูขอบคุณมึงเว้ย
โอเค พี่ฟุกสุดยอด
เฮีย ฟุกขอบคุณนะครับ
กูขอบคุณที่ไหนเว้ย
Mhao on TV
กูขอบคุณมึงไอ้ฟุกกูขอบพูดไทยนะเว้ย
เออ เฮ้ยบทขอบคุณ ฟุกต้องออกไง
ครับครับ โอเค โอเค จบ